ก่อนเลยแล้วกันครับ เจ้าของโปรเจกต์ครับบุปผาราตรีมาลีรัตติกาลโปรเจกต์นี้มาได้ยังไงครับพี่พิง
โปรเจกต์เนี้ยมันเริ่มต้นจากว่าผมอะอยากจะเขียนบทหนังผีสักเรื่องหนึ่งแล้วก็คิดว่าจะไปที่ไหนดีนะ ก็เลยลองไปเดินที่ซอยเพชรบุรีสามสิบเก้าและเห็น location นะมันแบบอย่างที่บอกนะครับ มันพูดคุยกับเราอะเราก็เลยเกิดเป็นเรื่องสร้างภาพขึ้นมา แล้วก็เลยโทรไปหาพี่ต้อมยุทธเลิศบอกว่าเฮ้ยผมอยากจะขอซื้อเรื่องนะเอ่อขอซื้อชื่อพี่ต้อมบอกโอเคให้มาได้ชื่อมาปั๊บเราก็ใครดีนะที่จะเป็น lead นำก็ ไปติดต่อวีพอวีวีถามว่าเล่นกับใครเราบอกว่าผมเล็งเจดไว้นะวีบอกว่าเออถ้าเป็นเจดวีสนใจนะผมก็เลยบอกไอ้เจดเด็กใครนะอ๋อเจดในเด็ก BeOnCloud ก็เลยโทรไปหาพี่ปอนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วพี่ปอนก็เลยแบบว่าเออสนใจโปรเจกต์แล้วก็อยากจะแบบกลัวว่าเราซึ่งไม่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 แปลกนะครับถ้าพี่ปอนจะรู้สึกว่าเอ้ยผมจะเอาพี่เจดเนี่ยไปทำอะไรแบบไม่ดีไม่งามหรือเปล่าพี่ปอนบอกว่างั้นผมขอร่วมดูแลด้วยผมรู้สึกว่าโอ้โหเอาสิ BeOnCloud เขาจะชอบร่วมกับคนไหนก็ได้แต่เขาเลือกเราผมเลยรู้สึกว่าเออขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ทำให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นนะครับทั้งพี่ปอนทั้งวินทั้งเจดด้วยครับ
ที่ที่บุปผาราตรีมันเป็นเคยมีเป็นหนังที่ดังมา ก่อนหน้านี้ตั้งแต่หลายสิบปีมาแล้ว
ใช่ครับ
แล้วทำไมคิดว่าจะต้องกลับมาทำอีกพี่พิง
คือผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวอร์ชันนี้เนี่ย แทบจะเกี่ยวเนื่องกับเวอร์ชันที่แล้วเนี่ยน้อยมากเป็นคนละจักรวาลกันเลยเพียงแต่ว่า location เนี่ยมันพูดคุยกับเราแล้ว location มันศักดิ์สิทธิ์มากมันร้างอยู่ยี่สิบกว่าปีนะครับยี่สิบกว่าปีนะเรากำลังพูดถึงถนนเพชรบุรีสามสิบเก้านะครับจากปากซอยถึงท้ายซอยเนี่ยสามร้อยเมตรกลางเมืองตึกแถวสองข้างทางเนี่ยร้างหมดทุกห้องนะครับสุดซอยเป็นอพาร์ตเมนต์ออสการ์และทำไมเราจะไม่อยากสร้างเรื่องขึ้นในภายนั้นนะครับเรารู้สึกว่ามันน่ากลัวมากๆครับ
แต่เมื่อกี้พี่บอกว่าเขาเขาเรียกเดินไปแล้วเขาเรียกเรามันเป็นยังไงอ่ะพี่
ในหมายถึงว่า location เขาคุยกับผมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
คือผมรู้สึกว่ามันมันน่ากลัวรู้สึกว่ามันผมไปกลางวันนะไปกลางวันนะเพชรบุรีสามสิบเก้ารู้สึกว่าเออทำไมมันเงียบมันมันหวีดหวิวมากเลยเสียงลมเสียงอะไรเงี้ยมันแบบเป็นช่องลมเรารู้สึกว่าเออผมไปนั่งในผมไปนั่งตรงนั้นเลยนะแล้วก็รู้สึกว่าเออเหมือนเรื่องราวก็เข้ามาเข้ามาเข้ามาครับมันคุยกับผมจริงๆครับ location เหมือนที่พี่ปอนไปอ่ะ ภาพที่เราเห็นตรง backdrop อ่ะผมไม่เคยคิดภาพนั้นเลยนะแต่คุณปอนเขาไปเงยหน้ามองอ่ะเราก็เลยแบบว่า เห็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยเอามาเป็นฉากผมรู้สึกว่าเออเป็นมุมมองที่อีกมุมหนึ่งที่ผมไม่ได้มองครับ
ไม่ได้มีตัวตนจริง ๆ ใช่ไหมคะที่พูดคุย
โอ้โหอันเนี้ย คือผมอะผมมันไม่เคยเจอแต่ผมอะกลัวเป็นคนกลัวผีแล้วผมก็พาพาหมอดูพาคนทรงไปด้วยอย่างที่เล่าอะครับเขาก็บอกเหตุผลอย่างที่บอกครับว่าถ้าที่ที่มันนิ่งๆเงียบๆมืดๆอะเราไม่มีที่อยู่อะเราผ่านไปผ่านมาเราจะไม่ไปอยู่เหรอ
อ่ะมาทางฝั่งพี่ปอนหน่อยพี่ปอนเห็นอะไรฮะถึงมาเข้าร่วมโปรเจกต์นี้ด้วย
ผมว่าไม่ใช่แค่ผมผมว่าทุกคนที่เคย ถ้าในวัยไม่ไกลกันมากหรือแม้กระทั่งน้องๆรุ่นใหม่หลายๆคนจะรู้จักบุปผาราตรี ก็คือระหว่างช่วงที่ผ่านมาก็มีภาพยนตร์ติดต่อมาหลายเรื่องอยากให้เจตเข้าไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยกันเยอะ ว่าเอออยากจะ ไปเล่นเรื่องอะไรแล้วก็คุยกันในค่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดว่าเอ้ยบุปผาราตรีเจตก็คุยว่าเอ้ยบุปผาราตรีน่าจะน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากเล่นแต่คราวนี้มันก็เอ้ยมันจะยังไงต่อนะอะไรเงี้ยก็เข้าไปคุยกับพี่พิงแล้วคุยกันเยอะเรื่องบทเรื่องอะไรครับหลายรอบอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเออ แต่ไหนๆก็ไหนๆเราก็ร่วมลงทุนกันซะเลยมันจะได้แบบว่า ใช้ความแบบเราผสมเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดเหตุการณ์ที่คุยกันแล้วทุกอย่างที่เห็นมันก็เร็วมากมันเหมือน มันเป็น sense อย่างหนึ่งด้วยเพราะอย่างที่บอกมันมีหลายๆอย่างประกอบกันถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องความเฮี้ยนความหลอนเนาะพูดถึงว่า setting ที่มีของออสการ์อพาร์ตเมนต์และซอยนั้นอ่ะมันเหมือนสตูดิโอที่ไม่มีใครทำขึ้นมาได้อีก ต่อให้เซตยังไงก็ไม่เหมือนแล้วผมก็ไปที่นั่นจริงๆ ไปจนรู้สึกว่าทำเถอะเพราะไม่รู้ว่า setting แบบนี้จะอยู่อีกนานเท่าไหร่เหมือนที่บอกว่า setting พูดกับเราอาจจะไม่ได้ยินเป็นเสียงแต่มันมีความรู้สึกว่า อยากมีภาพยนตร์ที่ถ่ายแบบนี้แล้วแน่นอน แม้กระทั่งตัวละครในนั้นหรือพวกเราเองเราก็ยังคิดถึงบุปผาราตรีอยู่แต่เพียงแต่ว่าอันนี้จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งเราคงไม่ได้ไปแบบเอาเวอร์ชันนั้นมาทำอีกรอบหนึ่งไม่ใช่
ทำไมพี่ปอนไว้ใจพี่พี่พิงครับเหมือนก็โปรเจกต์ก่อนหน้านี้ของพี่พิงก็ไม่ได้ success สักเท่าไหร่กับเรื่องที่ออกมาก่อนหน้านี้
ผม อ๋อคือจริงๆเราคุยกันก่อนอยู่แล้วครับคุยกันก่อนอยู่แล้วผมว่าต้องเข้าใจก่อนว่าพี่พิงเขาก็ผ่านโลกมาเยอะก็ ผ่านโลกมาเยอะมันก็มีทั้งความเจ็บปวดแล้วก็ความ อ้างว้างบางอย่างคือคือวงการมันก็ไม่ได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับพอคุยกับเขาผมก็เห็นเหมือนเวลาผมเจอเจดสมัยก่อนเจอไมค์เจอโปหรืออะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าคนนี้เขามีของนะถ้าเกิดสมมติเรามีสภากำลังอะไรที่ support เขาได้และให้เขารู้สึกมั่นใจอ่ะผมเชื่อว่าเขาจะทำสิ่งที่อัศจรรย์ขึ้นมาได้เหมือนผมชอบโคตรรักเองเลยของเขามาก อย่างเพลงที่เขาร้องเมื่อกี้อย่างเงี้ยทุกวันนี้มันยังอยู่ในใจเราเลยผมรู้สึกว่า เราทำให้เขาสบายใจทำให้เขามั่นใจ จะเป็น backup ที่ดีของเขาและให้เขาลุยและเอาตัวตนจริงๆของเขาออกมาสู้อีกทีผมรู้สึกว่าโปรเจกต์เนี้ย เหมาะกับเขาที่สุดแล้ว
อืม
แล้วมันก็เหมาะกับ BeOnCloud เหมือนกันมันมีความ หลอนๆมันมี ความใหม่ๆคนเก่าๆมี ความแสบๆคันๆของมุกตลกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นทางเราก็อย่างที่เล่าว่าในค่ายอ่ะทุกคนตื่นเต้นจริงๆกับกับบุปผาราตรี
แล้วแล้วก็
แต่แต่ BeOnCloud เองไม่เคยทำโปรเจกต์ลักษณะนี้มาก่อนปกติจะจะอยู่กับวายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มันคือมันมันคนละด้านเลย
หมายถึงวาย
ผมว่าเราพยายาม
เรามีความมั่นใจยังไง
เราพยายามเป็นค่ายที่ผลิตคอนเทนต์ที่ดีอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อแบบไหนหรือคอนเทนต์รูปแบบไหนเราพยายามผลิตที่ดีสิ่งที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยผมไม่เคยคิดจะทำหนังผีเพราะผมกลัว ผมก็กลัวผีมากนะครับอย่างนี้ไม่ใช่ไม่กลัวแต่เพียงแต่ว่าเฮ้ยทุกอย่างมันเหมือน มันมีนูบีมันมันมีเหตุให้ต้องทำแล้วอ่ะเราก็ต้องกระโดดให้เต็มที่เลย ก็ก็เกิดเหตุก็วีไป น้องวีวิโอเลตก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจง่ายขึ้นด้วยเพราะเราเจอกันเราก็ประทับใจเขาประทับใจการแสดงเขาแล้วก็พอเจอทีมงานทั้งหมดมันก็ตอบโจทย์กันหมด
อยากอยากให้พี่ช่วยเล่าพิธีเมื่อเช้าหน่อยอะค่ะภาพมันดูขลังมันดูแบบนี่มากเลยอะ
จริงๆอันนี้ต้องแบบว่า ผมว่าเป็นคนเสนอตอนแรกก็กลัวกันแหละเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าทำแบบนี้มันจะ work ไหมอะไรเงี้ยแต่ผมมาไปคุยกับเพื่อนผมที่เป็นผู้ผลิตหนังผีที่อินโดอะไรเงี้ยเขาก็ success มากผมถามเขาแหละว่า กลัวไหมทำยังไงเขาก็พูดอย่างเงี้ยว่าก็คุยกันเลยก็ตกลงกันแบบให้มาช่วยเล่นช่วยสนับสนุนผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราอาจจะ เราอาจจะสมมติเราไปที่ไหนที่หนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะมีผมว่าที่มีพลังงานอยู่เราก็พูดคุยกับเขาเอาขนมให้เขาหน่อยแล้วก็บอกว่าโอเคฝากหน่อยนะครับอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็บวกกับวัฒนธรรมของในไทยมันก็มีเหมือนกันเราก็เลยเอามาผสมกัน
การเปิดทางไงเปิดทางให้
ประกาศให้
บอกกล่าวอะไรอย่างเงี้ยไหมก็ไม่อยากให้มีปัญหาไม่ว่าจะกับใครในเรื่องผมอยากให้รู้สึกว่าถ้าเราคุยกันดีๆเนี่ยกลายเป็นทุกคนมาช่วยกันหรือว่าทุกพลังงานมาช่วยกันมันน่าจะเป็นเรื่องดีๆ
รายชื่อ
อืม
เพราะเราเล่าเรื่องเกี่ยวกับผีอยู่
อืม
แค่นั้นเองเราก็ควรจะแบบ เคารพเขานิดนึง
มันมีสัมผัสที่หกบ้างไหม
โหเดี๋ยววีก็กลัวอีกอะ วีกลัววีกลัวมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าแบบ
<laughs> เออ
ก็ที่เล่าทั้งหมดบนเวทีอะไรไม่ใช่เรื่องโกหกครับแต่เรื่องแบบนี้ไม่มีใครรู้เนาะแต่ผมก็ไปทำบุญแล้วก็ ก็รู้สึกว่าทุกที่มีพลังงานแต่ที่เนี่ยมีพลังงานแบบพิเศษ
อืมเพราะเราไม่ได้
แล้วแล้วระหว่างถ่ายยังต้องทำพิธีอะไรต่างๆอีกไหมคะนอกจากเนี่ยวันนี้แล้วเมื่อเช้า
ก็ มีครับมี ก็พยายามจะ เคารพสถานที่และสิ่งที่อยู่ตรงนั้นให้มากที่สุด
เพราะเราไม่ต้องการความเฮี้ยนหรือว่าพลังจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นมาใส่ในฉากใช่ไหมคะ
ดูแล้วมี
ผมต้องการการสนับสนุนแต่ไม่ต้องการความเฮี้ยนกับเรา
อ่
อ่า
ต้องการให้ทำให้หนังดูเฮี้ยนอ่า
า อ่าเดี๋ยวเราจัดการเอง
เดี๋ยวช่วยกันเออช่วยกันได้แต่ว่าก็ ก็ <laughs> เอาเป็นว่า ผมเชื่อว่าทุกอย่างก็ประกอบกัน ว่าเราขอพรหรือว่าเราบอกกล่าว ก็เรื่องเดียวกันถ้าเราคุยกันดีๆทุกอย่างน่าถูกสนับสนุนได้ดีเหมือนที่พี่สื่อมวลชนก็เช่นกัน
โปรโปรเจกต์นี้นอกจากฉายที่เมืองไทยแล้วมีวางแผนจะไปฉายที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะพี่
ก็คาดหวังครับคาดหวังว่า หลายๆคนจะได้ดูหนังผีที่หลอนๆแบบไทยแล้วก็มีความสนุกกวนๆแบบแบบไทยแล้วก็อยากให้คนทั้งโลกได้สัมผัสเราก็
อืม
คือพอ BeOnCloud มีฐานตรงนี้อยู่บ้างมันก็น่าจะพอพากันไปได้แล้วบวกกับ ความมั่นใจของทั้งทีมงานและนักแสดงผมว่าน่าจะพากันไปถึงจุดนั้นได้
พี่พิงกดดันไหมอะเขาให้ใจเราขนาดนี้ในการทำงาน
กดดันมากกดดันมากเพราะว่าอย่างที่หลายๆท่านก็ทราบอยู่นะครับผมเพิ่งถูกตัดสินว่าแพ้มานะครับรายได้ของภาพยนตร์เรื่องล่าสุดเนี่ยมันอาจจะไปไม่ถึงตามเป้าซึ่งในกรณีของผู้ลง เพลงว่าขอเสียงปรบมือกับเพลงของผมด้วยครับ นะครับ นะครับ อย่างที่บอกนะครับคือ ผู้ลงทุนอ่ะเขาก็เห็นผลแล้วผมนี่ยังแผลสดอยู่อ่ะแล้วเขาก็ยังจัดงานใหญ่โตขนาดนี้ถามว่าผมผมกดดันไหมอ่ะไม่กดดันก็เกินไปแล้วมันกดดันครับแต่ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันกดดันสิมันยิ่งเป็นโอกาสที่เราจะแบบว่าดีดตัวเองขึ้นมายิ่งแบบ มันแบบยิ่งถูกกดให้ต่ำเท่าไหร่มันก็เรียกปุ้มขึ้นมามากเท่านั้นนะครับต้องขอบคุณ BeOnCloud มากๆที่แบบว่า ให้โอกาสครับ
แล้วแล้วพี่สองคน
แล้วเบียร์เบียร์
blend กันยังไงคะเหมือนมันเหมือน
เออเบียร์ค่ะ
feel รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่อะไรเงี้ยพอมาต้องมาผสานกันให้มันเป็นเนื้อเดียวกันมันต้อง
เกี่ยวรุ่นใหม่เออ มุมมอง
คำถามนี้ดีมากครับเพราะว่าลองคุยกันก่อนแล้วก็คุยรู้เรื่องคือผมว่าพี่พิงอาจจะอายุห้าสิบแปด
ปรับอะไร
แต่ในใจเขาเด็กมากเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาผมว่าความมั่นใจเขามันหายไปเยอะเลยอ่ะด้วยด้วยเวลาด้วยสถานการณ์ของวงการบันเทิงที่มันยากด้วยอย่างเงี้ยทำให้เขาฝ่อใจเขาฝ่อ ผมแค่รู้สึกว่าเรามาเติมเต็มเขามีของอยู่แล้วมันไม่ได้แปลว่าเฮ้ยพี่ผมมาเปลี่ยนพี่ไม่หรอกผมแค่ให้ตัวเขามั่นใจมากๆขึ้นแล้วก็เฮ้ยไม่ต้องห่วงเรา back up ให้ทุกอย่าง
อย่างการเติมเต็มหมายถึงการปรับบทไหมคะ
แล้วแล้วพี่พี่พิงอะ
ปรับครับ
ปรับด้วยแต่ที่เขียนมาแล้วก็มีบอกว่าปรับจนกว่ามันจะฉายนี่คือมันเป็นกระบวนการในการเติมเต็มแล้วก็ปรับตัวกันไหมคะทั้งสองฝ่าย
อ่ะพี่พูดก่อน
อ่าไม่ถึงในแง่ของบทใช่ไหมครับอย่างเช่นบทเนี่ยผมมีจุดอ่อนยังไงเนี่ยพี่ปอนก็จะเรียกประชุมทั้งทั้งตัวพี่ปอนเองตัวนักแสดงเองเนี่ยเขามาให้ความเห็นเกี่ยวกับความต้องการของตัวละครผมว่าเออมันเป็นบางมุมที่เราไม่รับรู้จริงๆเราไม่เห็นจริงๆอย่างเช่นผมเป็นผู้ชายเนี่ยเขียนยังไงให้เห็นมุมของผู้หญิงคือเขาบอกว่าฉันคิดอย่างนี้นะเราก็เลยรู้ว่าเออจริงเว้ยหรือไม่ได้ตัวของพี่ปอนเองเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้ผมว่ามันขาดหรือเปล่าพี่ของพี่มันอาจจะเก่าไปนะลองดูคนของ BeOnCloud ไหมว่ามันเป็นอย่างนี้นะเรารู้สึกว่าเออมันมัน work จริงๆครับ
มันจะมีการเซตกับไทยเรื่องความวาย
คือเราก็เปิดรับนะคะไม่ไม่มีการ
โอ้เขาเปิดรับแบบเผด็จการครับ
อ้าว
คือค่อนข้างจะแบบว่าเฮี้ยบแต่บางอย่างนะครับบางองค์กรเนี่ยผมว่าเราประชาธิปไตยเต็มที่ไม่ได้มันต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เฮ้ยคนบางคนต้องเด็ดขาดในบางสิ่งมันถึงจะพาเรือบางลำเนี่ยแล่นไปสู่จุดมุ่งหมายได้ครับ
ด้วยด้วย signature ของ BeOnCloud คือวายในบทหรือว่าในเรื่องจะมีความมีฉากจิ้นฉากฟินของวายไหมหรือว่าไม่มีเลยอันนี้คือแบบเป็น
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
อันนี้จะเป็นหนังที่ดี
นี่คือเป็นทางใหม่ของพี่ BeOnCloud เหมือนกัน
เป็นทางที่ผมว่าเป็นทางเดินมันว่าเราพยายามผลิตคอนเทนต์ที่ดีซีรีส์หรือภาพยนตร์ที่ดีครับเพราะฉะนั้นมันเป็นทางเดียวกันไม่ได้เกี่ยวว่าจะมีวายไม่วายอะไรเงี้ยผมว่าสนุกก็คือสนุกน่าดูคือน่าดูตอนนี้เราพยายามทำสิ่งนั้นอยู่ ก็พูดถึงเรื่องบทเนี้ยมัน ผมเชื่อว่าการทำบทที่เราเปิดกว้างแล้วเราพูดคุยกันมันจะได้บทที่ ที่เข้าถึงคนเพราะว่าเราเอามนุษย์กับมนุษย์มาคุยกันคุยกันแล้วก็จูนเนาะอย่างที่บอกว่าบุปผาต่อให้ทำเหมือนเดิมเลยเหมือนภาคแรกเลยก็ได้คนก็ไม่ได้ชอบแล้วเหมือนมันจุดพลุไปแล้วอะครับจุดพลุแบบเดิมไม่มีใครชอบหรอกแต่ณวันนี้เราชอบเซนส์นั้นชอบสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วเราเอามาทำในรูปแบบใหม่ก็เลยคุยกับพี่พิงซึ่ง
อืม
พอเขาเปิดปุ๊บอะมันก็เลยตอนนี้สนุกมากคือปรับบททุกวันตอนนี้มันไม่เครียดหรอกครับเพียงแต่ว่าแน่นอนเขากดดันตัวเองแต่ผมว่าทุกคนพร้อมจะพากันไปก็เมื่อกี้บนเวทีอะเราคุยว่าอยากพูดอะไรก็พูดก็เลยเป็นอย่างที่เห็น
อื
ก็ไปอย่างที่เห็นผมรู้สึกว่าบทที่ดี เดี๋ยวมันจะไหลออกมาตามธรรมชาติเอง ถ้าเราเราเปิดใจ
ใช้เวลาคิดนานไหมจะยอมให้เจดมาเล่นเพราะว่าพี่ปอนทำเจดกับไบเบิ้ลมากลายเป็นแบบว่าเออคู่จิ้นที่มันนี่มากแล้วตอนนี้เหมือนโดนจับแยกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ผมว่า ผมว่าผมไม่ได้คิดเรื่องการจับแยกไม่แยกจริงๆในค่าย ผมสามารถใครไปเล่นกับใครก็ได้ ถ้าบทเหมาะสมอะไรเงี้ยผมว่าเขาเป็นนักแสดง เรื่องการจินตนาการเป็นฐานะ ของแฟนๆที่ชอบทำแต่ว่าในชีวิตจริงคือเขาเป็นนักแสดงเราอยากให้เขาอยู่ในบทที่ดี production ที่ดี เล่นกับใครก็ได้โดยเฉพาะถ้าเราได้มีส่วนทำเรายิ่ง happy ใหญ่เลยแค่นั้นเอง ก็ เขาก็เล่นเรื่องอื่นด้วยผมว่าเดี๋ยวไมโครก็เล่นกับคนอื่นด้วยหรือแม้กระทั่งน้องๆในค่ายคือผมไม่ได้ fix ว่าต้องอยู่เป็นคู่คู่คู่ตลอดไปอะเราเราไม่ใช่สายนี้แต่แรก
ก็คือไม่ ไม่ได้อิงว่าต้องเอาใจแฟนคลับอะไรอย่างงี้ต้องจับกระแส
ผมว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยเอาใจแฟนคลับ
อืม
แต่ว่าตอนนี้เราอยากให้คนที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับหรือว่าไม่ได้รู้จักน้องๆเขาไม่เคยตามผลงานได้มาดูว่าเขาเป็นนักแสดงที่ดีไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยเรามาขายคู่ขายจิ้นผมว่าค่ายเราเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วยังอยู่มาถึงวันนี้ได้ก็ขอบคุณพระเจ้าเหมือนกันนะ
อืม
เออก็ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะ
ครับ
คาดหวังหรือกดดันเรื่องรายได้ไหมพี่บอก
ก็ต้องอยากให้มันไปได้ดีในมุมของผมว่าผมยังอยากทำต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะมาบอกว่าผมเป็นแบบ คนมีทุนเยอะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไม่มีใครอยากทำแล้วเสียหรอกเพียงแต่ว่าถ้ามันได้ผลตอบรับที่ดีผลงานดีๆที่เราตั้งใจมันก็จะมีสิทธิ์ไปต่อทีมงานที่เราเราอยากทำงานด้วยเขาก็มีกำลังใจ
อืม
โดยเฉพาะแน่นอนตอนนี้อยากให้ส่งกำลังใจมากที่สุดคือคนนี้
อืม มาทางนักแสดงบ้าง
ครับผม
เจด
เจดวีครับผม
เจกับวี
ครับ
เป็นไงฮะ
กลัวไหมคะ
กลัวไหมฮะการคุณกลัวผีมาเล่นหนังผี
กลัวมากค่ะเวลาเขาเล่าเรื่องหนูก็จะทำหูแบบลอยๆไปค่ะไม่ฟังมาก
เออ เออ
ส่วนตัวผมก็ไม่เคยเห็นแล้วกันครับ แต่คือผมเป็นคนไม่ค่อยแบบจินตนาการไปไกลอะไรเงี้ย คือพอเริ่มคิดปุ๊บก็เราก็ตัด อะไรเงี้ยครับ แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรไม่ดีมันก็น่าจะไม่เขาน่าจะไม่ทำร้ายเรา
ได้มีถามผู้กำกับไหมคะว่าทำไมต้องเลือกเลือกเป็นเราในการแสดงนำเรื่องนี้
อืม
มีถามอยู่ครับ คือคือใน character พี่พิงก็มองว่าเราอาจจะเหมาะกับ character โอปมดด้วย แล้วก็ เอ่อ คือจริงบท มันก็ปรับไปเยอะจากบุปผาที่ผ่านๆมาครับสำหรับผมที่อ่านบทผมรู้สึกว่า มันแทบจะไม่ใช่เรื่องเดียวกันเลยด้วยซ้ำแต่ว่ามันมีการ อ้างอิง มันมีการคล้ายคลึงนิดหน่อย เราก็เลยใช้ชื่อบุปผาราตรีแต่ว่าจริงๆแล้วบท character ต่างๆ มันก็ สำหรับผมมันก็ท้าทายครับ แล้วก็พี่พิงก็ให้โอกาสก็ก็ก็ดีใจจริงๆพี่พิงติดต่อมาก่อนก่อนที่พี่ปอนจะ มามามาเสนอใช่
อืม มั่นใจยังไงเจกับกับตัดสินใจคิดนานอยู่นานไม่ตัดสินใจรับเรื่องนี้
ก็อย่างหนึ่งก็ชื่อเรื่องก็คือบุปผาราตรีอีกอย่างหนึ่งคือพี่พิงครับ คืออย่างที่ผมผมอยากจะบอกว่าจริงๆเอ่อที่ผ่านมาที่บอกว่าแบบพี่พิง ล้มไม่ไม่ไม่ประสบความสำเร็จผมว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะเวลา แล้วก็มันปัจจัยมันเยอะมากกับการที่หนังเรื่องนึงมันจะออกมาแล้วมันจะประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าผมว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่แบบ ทุกคนยังพูดถึงโคตรรักเองเลยอยู่ทุกวันนี้ ก็เขียนถึงคนบนฟ้ายังมีคนร้องแล้วมีคนฟังแล้วร้องไห้อยู่ผมว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะฉะนั้นพี่พิงเป็นคนเก่งมากครับสำหรับผมแล้วก็ผมดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับพี่พิง
พี่เองครับ
ก็ก็พี่พยายามติดต่อมาหลายหลายหลายลู่ทางพอสมควร หากันไม่เจอที่เจออยู่แป๊บนึงแต่สุดท้ายอะคือพอได้คุยกันปุ๊บพี่พิงก็ นั่งพิชเล่าเรื่องให้ฟังแล้วพี่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกมาก แล้วก็วันนั้นกลับไปก็ไปคุยกับก้าวแล้วก็ก้าวเป็นคนเชียร์ ให้เล่นใช่ค่ะซึ่งตอนนี้แสงจันทร์ยังอยู่ในโรงนะคะ ยังไม่นับว่าแพ้ ไปดูกันก่อนได้นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แต่ว่านั่นแหละกลับมาที่เรื่องเอ่อบุปผาราตรีมาลีรัตติกาลนะคะก็คือจริงๆคือก้าวคือชื่นชมพี่พิงมากแล้วก็เล่าให้เราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เลยไปดูว่าพี่พิงเคยกำกับเรื่องอะไรมาแล้วก็เป็นเรื่องที่เราชอบหลายเรื่องเป็นเรื่องที่แบบมีหลากหลายโทนให้เราแบบรู้สึกประทับใจแล้วเราก็บวกกับพอเราได้เจอพี่พิงแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเชื่อมั่น ก็เลยตอบตกลงค่ะแล้วพอที่ได้อ่านบทก็เลยมั่นใจมากว่าทุกคนน่าจะ enjoy สิ่งนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นบทที่ท้าทายสำหรับวีสำหรับนักแสดงนะ แต่มันก็จะเป็นบทที่สร้างความสนุกและหลอนไปพร้อมๆกันได้ให้กับทุกคนแน่นอน
ยายยายบ้างยาย
ยาย
ได้ครับ
ยายหน่อยยายหน่อยยายหน่อยยายมายังไงคะเวอร์ชันนี้
ก็ ลอยอย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะร้านเหล้าจริงๆ ไม่แต่แต่ว่าคือพี่พิงอ่ะแกติดต่อมาให้เล่นเรื่องของก้าวเนี่ย แต่ว่าก็เล่นฉากเดียวนะ แต่ก็เออแต่แล้วคุยกันก็เออมันถูกคอแต่แกก็โทรมาชวนบอกว่าเออเนี่ยมีโปรเจกต์นี้เดี๋ยวจะให้เล่นเอาจริงๆเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะคนนี้ อีกสองส่วนก็เพราะสองคนนี้
ที่บอกว่ายังไม่ได้อ่านบทที่จริงไหมคะ เดี๋ยวเชื่อใจใช่ไหมคะ
เชื่อใจเชื่อใจแบบเออกระเจดเคยเล่นด้วยกันมาแล้วเออวีเนี่ยเจอมาแต่ไหนแต่ไรแต่วีไม่เคยทำงานด้วยกัน เออเดี๋ยวจะดีฝั่งนู้นแล้วก็ติดตามของมานานอย่างนี้เป็นต้น
ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้างสาม
เออเสร็จแล้วแน่
ทีมสารแน่
เชิญครับ เชิญครับ
อ่ะทีม support สามคนนี้ยังไงฮะ กับเรื่องนี้แต่ละคนรับบทเป็นอะไรยังไง
ทำงานให้มันคุ้มค่าเงินหน่อยสิ เอาให้ทีมงานเตรียมติดต่ออาไทยเลยถ้าตอบไม่ดีติดต่ออาไทยมาเล่นแทนเลยมา
ก็ พ่อผมรอกินหมูกระทะอยู่ครับ ครับผมก็ พี่พิงเขาให้การไว้ใจครับในการที่เข้ามาเล่น และแกก็เชื่อในตัวเราบางอย่างก็เรื่องนี้ก็ จะทำเต็มที่เหมือนเช่นเคยครับกับการที่พี่เขาไว้ใจแล้วก็พอรู้ว่ามีนักแสดงแล้วก็ ชื่อเรื่องบุปผาด้วยนะครับก็เลยแบบว่า ผมว่ามันสนุกแน่และที่สำคัญเลยครับ ผมกลัวผีครับ
อ่ะดูเออขอให้เขามาแก้ตัวแทนลูกพี่เขานะครับอ้าวมา
ก็อยากอยากรบกวนฝากหนังเรื่องนี้ครับเพราะว่าผู้กำกับเนี่ย พี่พิงเนี่ยแกเป็นคนที่ อันนี้ผมกล้าการันตีเลยว่าแกสามารถ สร้างสิ่งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ให้มันเป็นไปได้ครับด้วยความที่แกเนี่ยเป็นคนที่มีแบบ แกจะรุ่นใหญ่แล้วอะแต่นิสัยแกน่ารักมาก แก ขอบคุณนักแสดงทุกคนทุกเทค แกส่งแต่แบบพลังบวกในวันที่แบบไปถ่ายหนังแกเฮ้ย ตาเล่นดีมากน้องคนนี้เล่นดีคือด้วยความน่ารักของแกมันเลยทำให้นักแสดง เหนื่อยแค่ไหนหรืออะไรที่มันยากเราก็อยากจะร่วมหัวจมท้ายกับพี่พิงให้มันสำเร็จให้ได้ก็เลยคิดว่าแบบ ว่าหนังเรื่องเนี้ย แม้มันจะถ่ายกันบน บ้านร้างที่มีผีกลัวถ่ายกันไปกลัวผีกันไปเวลาเวลาจะกลับเรียกเป็นชื่อนะอย่าเรียกเฮ้ยทุกคนขึ้นรถ มียางแบน
มีเตรียมไว้แล้วใช่ไหมอันนี้คือเตรียมไว้แล้วใช่ไหมคะ
ครับซึ่ง เชื่อว่า พี่พิงเนี่ยความน่ารักความตั้งใจความรักหนังของแกจะเนรมิตให้หนังเรื่องนี้ออกมาดีครับรบกวนฝาก คนต่อไปครับพี่ สตาร์บัคครับ
ครับผม ก็ ก่อนที่ จะตัดสินใจเล่นเรื่องนี้นะครับผมก็ได้อ่านบทก่อน แล้วก็ได้อ่านบทอยู่ สองวัน วันหนึ่งครึ่งเล่มอีกวันหนึ่งอีกครึ่งเล่มครับ แล้วก็ ดูเราก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจดีอย่างแรกก็คือเรื่องบุปผาราตรี ก็เป็นหนังที่ผมชอบมาตั้งนานนะครับก็ได้ดูตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยนะครับผมแล้วก็ก็เคยทำงานกับพี่พิงก็รู้สึก
มึงอะเขาให้มาขายหนังไม่ได้มาให้มานั่งธรรมะนั่งสวดธรรมะ
ทำงานกับพี่พิงแล้วมีความสุข
อ่าโอเค
รู้สึกว่ามันมีความสุขมันแบบว่าสบายใจเราสามารถแบบเต็มที่กับงานที่เราจะสามารถทำได้ จะเหนื่อยจะจาก สองทุ่มจนถึงหกโมงว่าธรรมดา ขอให้การทำงานมันมีความสุขอะมันก็โอเคแล้วแล้วก็ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมตัดสินใจที่จะได้เล่นหนังเรื่องนี้
ขอบคุณมากครับเฮ้ยเจดมาช่วยหน่อยวะเจดปิดดีปิดอ่ะช่วยถามช่วยหน่อยเอามามา
ฝากหนัง
อาจจะเริ่มถ่ายเมื่อไหร่ยังไงอะพี่พิงจะเริ่มกันเมื่อไหร่จะเริ่ม
เออเราเริ่มถ่ายคิวแรกวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ครับ
แล้วกำหนดฉาย
เมื่อไหร่มี
กำหนดฉายเอาไว้ไว้ไว้รอใกล้ๆค่อยประกาศทีดีกว่าครับยังไม่กล้าบอกไปเดี๋ยวแฟนๆจะไปตีตั๋วรอนานครับเดี๋ยวเงินจะจม
คิดว่าโปรเจกต์นี้ใช้เวลากี่เดือนในการ
เออเราถ่ายกันสามเดือนครับด้วยด้วยคิวของนักแสดงเราแล้วความพิถีพิถันของทาง BeOnCloud ด้วยครับ
อ่ะแล้วมุมสูงใหญ่สถานที่วันไหนครับ
เออเดี๋ยวต้องรอทาง BeOnCloud ประกาศ ครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็รบกวนนะครับขอเสียงปรบมือกับนักแสดงของทุกๆท่านด้วยนะครับพี่สตาร์บัคนะครับพี่ต้าพี่ยัดนะครับ ของแปมและแน่นอนนะครับพี่เจและคุณวีวิโอเลตนะครับ
พี่
ให้น้องอินเสิร์ตนะครับ
เป็นกำลังใจให้พี่พิงด้วยนะคะ
พี่พิง
พี่พี่ตาครับจะมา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 